สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาคุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศึกษาการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปที่นี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาตัวเด็กค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมด 2 หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ 21 แล้วก็หน้าที่ 22 ค่ะ เด็กทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาโอนพวกเราก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ 23 แล้วก็หน้าที่ 24 ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนค่ะ คุณครูก็มีเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ บุคคลที่หนูรู้จักค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มสาระที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มสาระบุคคลในอาชีพต่างๆค่ะ อาชีพที่หนูชอบนะคะ คืออาชีพอะไรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เกร็ดความรู้กันเลยค่ะ ค่ะ บุคคลในอาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค่ะ คุณครูนะคะ คุณหมอค่ะ คุณตำรวจนะคะ คุณทหารค่ะ หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าจะเป็นช่างเสริมสวยนะคะ อาชีพนะคะแต่ละอาชีพค่ะ ก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไปค่ะ จะขาดอาชีพใดอาชีพหนึ่งไปไม่ได้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่านะคะ เราผมยาวนะคะเราอยากตัดผมสวยก็จะมีช่างเสริมสวย ช่างตัดผมนะคะ ไว้สำหรับตัดผมให้เราค่ะ เราอาจจะตัดผมเองได้จริงไหมคะ แต่บางครั้งความสวยงามหรือว่าความเทียมหรือเท่าเทียมกันของผมนะอาจจะไม่สวยงาม ฉะนั้นทุกอาชีพมีความสำคัญหมดทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วนักเด็กล่ะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆนะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรเอ่ยนะคะ เด็กๆลองนะคะลองบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าเด็กๆต้องการเป็นอะไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ค่ะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้บุคคลที่หนูรู้จักค่ะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ค่ะ อาชีพนะคะ บุคคลในอาชีพต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ มานับเลขต่อเลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูนะคะก็ได้พานับเลขค่ะ ตั้งแต่เลขที่ 31 ถึงเลขที่ 40 ค่ะ ซึ่งท่องเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นนะคะตั้งแต่นะคะเลขนะคะ 41 ค่ะ ถึงเลข 50 ค่ะ เราจะไปท่องมาพร้อมกันเลยค่ะ 41 41 41 แปลว่า 41 42 42 42 แปลว่า 43 43 43 แปลว่า 43 44 44 44 แปลว่า 44 45 45 45 แปลว่า 45 46 46 46 แปลว่า 46 47 47 47 แปลว่า 47 48 48 48 แปลว่า 48 49 49 49 แปลว่า 49 50 50 50 แปลว่า 50 ค่ะ อยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องฝึกอ่านตามคุณครูอย่างน้อยวันละหนึ่งรอบค่ะ เด็กๆก็จะท่องได้แล้วก็ท่องเก่งนะคะ พอเวลาเปิดเรียนมาเด็กๆก็จะสามารถท่องตามคุณครูไปได้ด้วยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูนะคะ ก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ที่จะมาฝากเด็กๆในวันนี้ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สามารถกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพลงเด็กใหม่ๆของนุ่นและน้องภูมินะคะ
หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายก็ถือเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายก็ถือเท้าพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราก็ถือเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่ก้นพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังสบายจงจับไหล่พลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะหลับตาพลัน หากว่าเรากำลังสบาย พงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราพงกหัวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจะส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราต้องส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน
ค่ะเด็กๆเราก็ได้นะคะเกร็ดความรู้ค่ะกับคลิปต่างๆที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะหยิบหนังสือวิชาตัวเด็กขึ้นมาค่ะเปิดไปหน้าที่ 23 ค่ะในหัวข้อค่ะแปรงฟันอย่างไรนะคะระบายสีภาพการแปรงฟันค่ะ ในหมายเลขที่1นะคะก็จะเป็นรูปการแปรงฟันใช่ไหมคะทำความสะอาดฟันนะคะแล้วก็ให้ระบายสีให้สวยงามค่ะในรูปแรกนะคะเราต้อง ทำท่าอย่างนี้ก่อนนะคะยิงฟันแล้วก็เอาแปรงสีฟันแปรงลงไปค่ะต่อไปขั้นตอนที่2ค่ะนะคะทำความสะอาดนะคะผิวด้าน ในนะคะของซอกนะคะฟันหลังนั่นเองค่ะก็จะอยู่ข้างใน ต่อไปรูปที่3ค่ะทำความสะอาดผิวฟันนะคะผิวฟัน ด้านหลังนะคะของฟันหน้า ก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่4ค่ะการทำความสะอาดนะคะฟันด้านบดเคี้ยวนั่นเองค่ะก็ให้แปรงสีฟัน แปรงให้สะอาดเลยพร้อมกับระบายสีนะคะต่อไปรูปที่5ค่ะเป็นรูปของการทำความสะอาดลิ้นโดยการแปรงที่ลิ้นเองค่ะนี่นะคะ แปรงที่ลิ้นนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ การแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะก็ให้ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะแล้วก็อยากให้เด็กๆทำตามด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่23ค่ะไม่ยากเลยต่อไปนะคะเราจะมาดูหน้าที่24ค่ะหน้าที่24นะคะในหัวข้อค่ะ เด็กๆออกกำลังกายนะคะเด็กๆออกกำลังกายแบบใดบ้างค่ะนับภาพเด็กนะคะด้านซ้ายแล้วก็ระบายสีภาพเด็กที่มีจำนวนเท่ากันเองค่ะในรูปภาพนะคะก็จะเป็นรูปนะคะเด็กนะคะทั้งหมด3คนค่ะกำลังเต้นประกอบจังหวะค่ะในรูปที่1ค่ะด้านขวามือค่ะเป็นรูปของเด็กผู้ชายกำลังขี่จักรยานค่ะมีกี่คนคะ มี1คนค่ะส่วนนะคะตัวอย่างของเรามีเด็กที่กำลังเต้นตามจังหวะกี่คนคะ1 2 3มี3คนค่ะเท่ากับเด็กที่กำลังขี่จักรยานไหมไม่ค่ะไม่เท่านะคะไม่เท่านะคะเราก็ไม่ระบายสีค่ะต่อไปเรามาดูรูปที่2ค่ะเป็นรูปของเด็กๆกำลังเล่นนะคะ เล่นลูกบอลเลยนะคะก็จะมีทั้งหมดกี่คนคะ 1 2 3 มี 3 คนค่ะ เท่าไหมคะ เท่ากับตัวอย่างเด็ก 3 คนที่กำลังเต้นประกอบจังหวะไหมคะ เท่าไหมคะ เท่าค่ะ ก็ให้ระบายสีนะคะ รูปที่ 2 ให้สวยงามเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูค่ะ รูปที่ 2 ก็จะเป็นรูปนะคะ ของเด็กที่กำลังเล่นชิงช้านะคะ แล้วก็เล่นสไลเดอร์อยู่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดกี่คนคะ 1 2 3 4 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 คนนั่นเองค่ะ ทั้งนั้นเรามาดู รูปด้านขวามือค่ะ รูปแรกค่ะ เป็นรูปเด็กกำลังวิ่งไล่กันเลย มีทั้งหมดกี่คนคะ 1 2 3 4 เท่าไหมคะ เท่ากับตัวอย่างเด็กที่กำลังเล่นเครื่องเล่นของสนามไหมคะ เท่าไหมคะ เท่าค่ะ ก็ให้ระบายสีให้สวยงามไปเลยค่ะ ส่วนรูปที่2ข้างล่างลงมานะคะ เป็นรูปของเด็ก2คนที่กำลังออกกำลังกายค่ะ มีแค่กี่คนคะ มีแค่2คนเท่านั้นค่ะ ก็จะไม่เท่ากับเด็กที่กำลังเล่นเครื่องเล่นสนามนั่นเองค่ะ ฉะนั้นค่ะ ในข้อนี้เราก็จะระบายรูป ข้างบนนะคะ ที่เป็นเด็กกำลังวิ่งมีทั้งหมด4คนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 24 ค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ค่ะ การบ้านในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด2หน้าค่ะ ก็จะมีหน้าที่ 23 แล้วก็หน้าที่ 24 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1ค่ะ มาโอนเพื่อแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทันก็อยากจะพยายามทำให้ทันนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะฝากอีกหนึ่งเล่มค่ะ ก็จะเป็นสมุดเขียนตามรอยปะค่ะ เขียนแค่วันละ1หน้าเท่านั้นค่ะ เป็นการฝึกจับดินสอฝึกข้อมือไปในตัวด้วยนะคะ อยากให้เด็กๆฝึกทำค่ะ เพราะว่าใกล้จะ ปิดเทอมหนึ่งแล้วนะคะ ใกล้จะปิดเทอมหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็หนังสือที่คุณครูได้สอนทุกวันนะคะ ใกล้จะหมดครบทุกวิชาแล้วนะคะ อยากให้เด็กๆฝึกท่องฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ ตามคุณครูนะคะ เด็กๆก็จะทำได้นะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ค่ะ คุณครูก็มีคลิปต่างๆที่มาฝากเด็กๆนะคะ อาจจะเป็นคลิปเดิมที่เปิดซ้ำไปซ้ำมาบ้างนะคะ แต่ว่ามันเป็น ประโยชน์กับเด็กๆที่สุดเลยค่ะ ยิ่งดูนะคะ คลิปเก่าเดิมๆซ้ำๆมากเท่าไหร่นะคะ เด็กๆก็จะสามารถจำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนตัวเลขจำนวนสีนะคะ เพลงต่างๆเกี่ยวกับเรียนที่คุณนำมาฝากก็อยากให้เด็กๆดูเป็นประจำค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
มาล้างมือกับคิเรอิคิเรอิกัน one two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน7ขั้นตอนในการล้างมือ มาล้างมือกับ7ท่าล้างมือ
ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาว เอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมา เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้า ท่าสาหร่าย ถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุน เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
คิริอิคิริอิโฟมล้างมือยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในไทยและญี่ปุ่น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99% อย่าลืมล้างมือกันนะคะเด็กๆ